จุดสยิวของคุณผู้ชายอยู่ตรงไหนและเหมือนกันทุกคนไหมคะ
อืม เรื่องจุดสยิวหรือว่าจุดที่เขาเรียกว่าเป็นอะไรดีอะจุดกระตุ้นของแต่ละคนผู้ชายกับผู้หญิงอะก็เหมือนกันแหละบริเวณไหนที่มันมีปลายประสาทอยู่เยอะมันก็จะเป็นตำแหน่งที่น่าจะมีแนวโน้มว่าถูกกระตุ้นหรือว่าเราอารมณ์ได้ง่ายในช่วงที่ทำโล
อืม
foreplay หรือว่าเราโลมอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่าจริตแต่ละคนไม่เหมือนกันรูปร่างหน้าตายังไม่เหมือนกันเลยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณที่มีปลายประสาทเยอะเช่นปลายหู
อืม
ลิ้นบริเวณ nipple หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ nipple หัวนม
ค่ะ
หรือว่าบริเวณตรงปลายอวัยวะเพศอะไรพวกนี้บริเวณนี้ที่มันมีเลือดมาเลี้ยงเยอะปลายประสาทเยอะมันก็จะถูกเราได้ค่อนข้างดีแต่ว่าในแต่ละคนเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันไปบางคนอาจจะชอบบางจุดบางคนชอบอีกจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นจะให้ดีเวลาเราต้องการแสดงความรักกับผู้ชายคนนั้นน่ะเวลาสมมุติเรารู้อยู่แล้วว่าตำแหน่งที่มันเป็นจุด ที่มีเลือดกับปลายประสาทมาเลี้ยงเยอะคือจุดไหนแต่ว่าอยากให้มันตรงจุดเลยก็คือต้องอย่างที่บอกต้องมีการสื่อสารกันดูปฏิกิริยาเขาก็ได้ว่าเขาชอบตรงจุดนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเป็นต้นแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักสูตรตายตัวเหมือนเป็นคู่มือเลยว่าถ้าเกิดว่าจะทำให้ผู้ชายสยิวต้อง1
ค่ะ อืม
2 3 4 5 มันไม่มีแต่ละคนมันนานาจิตตังนะไม่เหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะก็ลองดูจริงๆถามกันก็ได้นะเรื่องแบบนี้นะคะว่าเฮ้ยชอบไหมชอบไม่ชอบยังไงก็ต้องคุยกันเออมันสื่อสารกันได้
ใช่คุยได้สื่อสารกันเยอะๆดีกว่า
รักคืออะไร